เมื่อวันที่จะต้องพรากจากกันมาถึง มันเป็นเรื่องเศร้าที่พวกเราไม่ต้องการ แต่เพราะอนาคตที่รออยู่ข้างหน้า จึงมาบอกพี่ว่า สิ่งใดดีๆที่พี่คิด พี่หวัง ขอสิ่งนั้นจงเกิดกับพี่ทุกคน นะคะ
ตั้งแต่ครั้งที่เราจากกันแสนไกลเหตุและผลมากมายไม่เคยสำคัญเท่ากับความรู้สึกที่ใจของฉันนั้นเก็บให้เธอ
ความทรงจำไม่เคยเลือนหายไปจากความรู้สึกของน้องทุกคน ยามหลับตาลงคราวใด ภาพของพี่ทั้งหลายที่คุ้นเคย จะฉายอยู่ในห้วงนึกคิดเสมอ
เสมอ ขอบฟ้าที่เรานั่งมองคราวนั้นยังมีความหมาย ต้นไม้ลำธารยังมองยิ่งคิดถึงเธอมากมาย ชีวิตที่มันขาดเธอวันนี้ยังเดินต่อไป แค่ได้คิดถึงก็เป็นสุขใจ
พวกเราจึงมาบอกความหมายว่า แค่ได้คิดถึงก็สุขใจแล้ว